สวัสดีค่ะ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ มาพ้อกันตอนเดิกแล้ว ตอนนี้ 3 ทุ่มนะคะ ที่จริงคืนนี้แม่บ้านต้องไปเฮ็ดงานนะคะ แต่ว่าแม่บ้านกลับมาบ่ได้เฮ็ด มีเรื่องค่ะ มีเรื่องอยู่หม่องเฮ็ดงาน เฮ้ย ก็คือว่าล่ะ แม่บ้านเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลเนาะ ที่แม่บ้านเว้าสู่ฟังเนาะ มันก็มี green zone คือโซนที่บ่มีโควิด amber ที่มีโควิดบ่สองสามคนอยู่ในวอร์ด แล้วก็ red zone ที่เป็นโควิดเลยจั่งซี้นะ แม่บ้านก็เว้าแต่ใดกับครอบครัว ก็คุยกันแล้วว่าคันเป็น red zone บ่เฮ็ด เพราะว่ามันสิเสี่ยงเอามาติดลูกติดผัวติดหลายๆ อย่าง แล้วก็มันก็สิมีผลกระทบหลายๆ อย่าง แม้แต่งานของพ่อบ้าน ลูกเต้าเฮาคือกันจั่งซี้นะ เพราะว่าแต่ก็ช่วงปิด 3 เดือนแม่บ้านก็ยังหยุดอยู่เนาะ บาดนี้ เพราะว่าวอร์ดมัน โควิดมันเริ่มหลายจั่งซี้นะ บาดนี้ คืนนี้มีพนักงาน HCA อยู่ห้าคน แม่บ้านเลือกไปเฮ็ดอยู่วอร์ดนี้ เพราะว่าเขาว่าเขาเป็น green zone บาดนี้ senior nurse เขาต้องการเอาพนักงานไป red zone นำจั่งซี้นะ ที่จริงคันบ่ได้ training red บ่ได้ training mask บ่ได้ไปฝึกใส่หน้ากาก เพราะมันมีหลายหน้ากาก บ่ให้มีแอร์มีหยังเขาจั่งซี้นะ เขาก็บ่ส่งไปนะ แต่ว่าพนักงานเขา เขาก็มีคน training อยู่นะ แต่ว่าบ่เอาเขาไป สิมาคุมส่งแม่บ้านไป แม่บ้านก็เลยบอกว่า แม่บ้านก็บอกแต่ใดแล้วว่า I don't want to work in red zone แม่บ้านก็บอกว่าฉันบ่ต้องการทำงานอยู่ใน red zone เหตุผลหลายๆ อย่าง สุขภาพส่วนตัว สุขภาพลูกเต้า ผลกระทบ แม่บ้านก็ว่าจั่งซี้เนาะ เขาก็ว่า บุ้ย ไผใดอยากเฮ็ดดอก แม่บ้านว่าฉันบ่ได้ training หน้ากาก ก็บ่เป็นหยัง เขาสิมี train แม่บ้านเลยว่าฉันบ่เฮ็ด สิมางุมส่งเฮาไป พนักงานเจ้าของก็มี บ่งุมส่ง บ่ส่งไป สิส่งเฮาไป ส่งไปแล้วแม่บ้านสิกลับไปเฮ็ดงานอยู่ green zone อีกได้จั่งใด เจ้าของก็ไปเฮ็ดอยู่หม่องอีกเนาะ แม่บ้านฮู้อยู่เด้ คันพนักงานเขาไปเฮ็ด พนักงานประจำ คันพนักงานประจำเขาไปเฮ็ด คันเกิดว่าติดโควิดมา พนักงานประจำเขาก็สิได้หยุดงานหลายอาทิตย์จั่งซี้นะ เขาก็บ่อยากให้พนักงานเขาเสีย เขาก็มาคุมให้แม่บ้านไป แม่บ้านเลยว่าฉันบ่ไป ฉันสิยกเลิก ฉันสิยกเลิก shift นี้ ฉันสิยกเลิกงานนี้ ฉันสิเมือบ้าน อึ้ง เห็นได้ยินแม่บ้านเว้าจั่งซี้ แม่บ้านอึ้ง เธอยกเลิกได้ เขาก็เลยว่า เออ เธอก็ทำได้ แต่ว่าเธอต้องคุยกับ senior nurse คุย ฉันก็สิคุยกับ senior nurse แม่บ้านเลยว่าจั่งซี้ เป็นหยังสิ เพราะว่าก็ห้ามเฮายกเลิกบ่ได้อยู่แล้ว มันเป็นเรื่อง มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล มันเป็นสิทธิส่วนตัวในการ book shift เลือก shift จั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าสิมาบังคับให้เฮาไปเฮ็ดงานอยู่วอร์ดที่นี่ แม่บ้านก็ว่าบ่ไป บาดนี้พอเฮาว่าจั่งซี้แล้ว พากันเหลียวเบิ่งหน้ากันลึกลักลึกลัก คันบ่แม่นแม่บ้านไป ซุมนั้นในสี่คนก็ต้องไปในเรดโซนคือเก่า ซ่อยบ่ได้ เพราะว่ามาบังคับให้แม่บ้านไปเนาะ ผู้นั้นเขาก็ว่าเขาบ่มาอยู่แล้ว คันเขาสิไป เพิ่นบ่อยากส่งเขาไป มาบังคับแม่บ้านจั่งซี้นะ แม่บ้านก็เสียใจอยู่ล่ะ <coughs> ก็เลยโทรศัพท์ ก็เลยโทรศัพท์กลับมาบอกพ่อบ้านเนาะว่า ฉันสิกลับบ้านเด้อ เพราะว่าเขาสิส่งฉันไปเรดโซน ฉันปฏิเสธสิไปเฮ็ดงานว่าซั่น ลาวก็ว่ากลับมา กลับมาว่าซั่น กลับมาก็คุยกัน ลาวก็เลยบอกว่า คันมันอันนี้ก็ช่วงนี้มันในช่วงโควิดกำลังเข้มข้นอยู่อังกฤษจั่งซี้นะ คนมันติดหลาย เอาจั่งซี้ก็หยุดงานไปซะก่อนแม่นหยัง แม่บ้านก็โอเค หยุดก็สิหยุดงานอยู่ล่ะ <sighs> ลาวเลยว่าคันสิอยากเหลียวหาเบิ่งงานใหม่ก็บ่ว่าเด้ ลาวเลยว่าจั่งซี้นะ แม่บ้านก็ เออ โอเค แม่บ้านก็เลยคิดว่า ไปเฮ็ดงานอยู่แคร์โฮม กลับไปเฮ็ดแคร์โฮมคือเก่าบ่ เพราะว่าอยู่แคร์โฮมเขาได้ตรวจโควิดดู๋กว่าแม่บ้านที่เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลซะอีก เขาได้ทุก 2 อาทิตย์เขาต้องตรวจโควิด ตรวจนั่นตรวจนี่ตลอด แต่ตัวแม่บ้านเอง แม่บ้านยังได้ตรวจแค่สองเทื่อตอนที่สงสัยที่เป็นโควิดซื่อๆ หลังจากนั้นก็บ่ได้ตรวจจักเทื่อ นี่นะคะ แม่บ้านก็มาเว้าว่ามีเรื่องหม่องเฮ็ดงานอิหยัง <laughs> มันเป็นเรื่องอัดอั้นตันใจจั่งซี้นะ คนของเขาเขาปกป้องแหม ที่ฉันเนี่ยส่งไปส่งไปจั่งซี้นะ <laughs> บ่เป็นหยังดอกหวา ก็โอเคอยู่ ก็เขาก็ตื่นว่าซั่นเถาะ เขาก็ช็อกอยู่ เขาก็แบบ เขาก็ฮู้ว่าคันบ่ได้เฮ็ดงานก็บ่ได้เงิน แต่แม่บ้านกล้าสิแบบว่า ฉันบ่เฮ็ด ฉันสิยกเลิกชิฟต์ ฉันสิเมือ แม่บ้านก็ยกเลิกชิฟต์ แม่บ้านก็เมือเลยอีหลี แม่บ้านก็บ่เฮ็ด ก็ช่วงนี้ก็อากาศก็แฮ่งเน่า ช่วงนี้อากาศก็แฮ่งบ่ดี ฝนก็ตก ไปเฮ็ดไสก็บ่ได้ <laughs> ช่วงนี้อะไรก็มันก็มีลิมิต มีขอบขีดจำกัดเนาะ แม่บ้านลางเทื่อก็ feeling low รู้สึก low รู้สึกห่อเหี่ยว ห่อเหี่ยวในใจ พยายามเฮ็ดตัวร่าเริงนะ พยายามเฮ็ดมีความสุข การเว้าอยู่ใน YouTube ก็เป็นการระบายอย่างหนึ่งของแม่บ้านคือกันนะคะ เฮ็ดให้แม่บ้านรู้สึกดีขึ้นนะ จักสิไปเฮ็ดอาชีพหยัง <laughs> สิเป็นยูทูบเบอร์ก็เป็นบ่ได้คือหมู่เขาดอก เพราะว่าคนเบิ่งก็บ่หลาย ยอดวิวก็บ่ดี <laughs> จักสิเฮ็ดอิหยังก็สิปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ก็สิมีคนเบิ่ง จักสิเฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะ มันก็ มันก็บ่เข้ากับคาแรคเตอร์เจ้าของเนาะ ลางเทื่อแม่บ้านก็อยากเฮ็ดคลิปกินแบบอันนี้อยู่ แต่ว่าลางเทื่อมันก็เฮ็ดไปแล้วมันก็ขัดความรู้สึกเจ้าของจั่งซี้นะ จักสิเฮ็ด อยากเฮ็ดคลิปไปเที่ยวคลิปนั้นคลิปนี้มันก็ไปไสบ่ได้ตอนนี้นะคะ ก็นี่ หรือลางเทื่อมันก็เป็นช่วงอะไรที่แบบมันโควิดนะ สิไปงุมถ่ายวิดีโออยู่จั่งซั้นจั่งซี้ มันก็คนเขาแฮ่งฟ้าวไปซื้อของ ฟ้าวไปฟ้าวมาจั่งซี้นะ เอา จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคอมเมนต์ สำหรับกดไลค์ กดอันนี้นะคะ กดแชร์ คันมี <laughs> แม่บ้านก็เสียใจอะ แม่บ้านก็รู้สึกเสียใจอะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก เป็นเมียฝรั่งต้องเข้มแข็งว่าซั่นเถาะ มาอยู่นี่ต้องเข้มแข็ง เพราะว่าเราต้องรู้จักรักษาสิทธิของเจ้าของคือกัน แบบสิมาใช้เราสมบุกสมบันเกินไปก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เราก็คนคือกัน คือว่าล่ะ อ้าว ต้องใช้คำจั่งซี้บ่อยๆ Never mind <laughs> บ่เป็นหยัง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แม่บ้านใช้ดู๋มากนะ ใช้ดู๋ จั่งถ่อมใจเจ้าของพร้อม ก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับกำลังใจ เอา ขอให้สู้ๆ นะคะ ผ่านวิกฤตไปนำกัน สวัสดีค่ะ แม่บ้านก็คิดว่าแม่บ้านสิเหลียวเบิ่งหางานใหม่คือกัน เหลียวเบิ่งหลายๆ อย่างว่าสิเฮ็ดอิหยังได้นะคะ อู้ย เปลี่ยนงานอีกแล้ว <laughs> ขอมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย